สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเจ้า MSX คันนี้ครับ มีคอมเมนต์เยอะมากเลยว่า อยากให้รีวิว คอมเมนต์ขึ้นหน่อย ประมาณนี้แล้วเรามาดูเจ้า M คันนี้ก่อนเลยครับ คันนี้เป็น MSX ตัวเก่า ปีน่าจะปีสิบห้า ตอนนี้ปียี่สิบแล้ว ประมาณห้าปีแล้วคันนี้ เรามาดูรถ เข้า insert เข้า insert เข้า insert นะ
You're mad, Riddler.
อ่ะเรามาดูอย่างแรกนะครับ อย่างแรกนี้เป็นแฮนด์ แฮนด์เป็นแฮนด์แดก วี สอง ไม่ต้องพูดถึงราคานะ นี่เรามารีวิวเฉยๆ ราคา ราคาเป็นหลังไมค์นะครับ มีสวิตช์ สวิตช์มีห้าปุ่ม มีหนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้ไม่ได้ใช้ละ อันนี้ติดไว้เฉย แต่ก่อนเป็นถุงลม insert ถุงลม อุ้ย อ่าครับ มาต่อ เมื่อกี้ insert ถุงลมไปแล้ว เรามาดูก้านคลัตช์ก้านคลัตช์เป็น ซี อาร์ จี ธรรมดานะ ของบ้านๆทั่วไป กระจกปลายแฮนด์สองข้าง มีข้างนู้น กับข้างนี้ สองข้าง มี มีอะไรอีก มีน็อต น็อตเล็กๆน้อยๆ มีน็อตเล็กๆน้อยๆ ไม่มีอะไรมาก มีบังไมค์ครับ บังไมค์อันเนี้ย ตั้งแต่ยุค MSX MSX ที่มันเป็นหูไฟเลี้ยวสีเทาอ่ะ สีแดง สีแดงหูไฟเลี้ยวสีเทาล้อสีดำ insert รูปให้ด้วยนะ อ่า มาดูยักษ์ใหญ่ ชุดใหญ่ของไฟหน้า ไฟหน้าเป็น เป็นไฟหน้าสามแถว งานสร้างไทยนะครับ จริงๆอ่ะ ไอเนี่ย เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะมาพร้อมกันสามตัว แต่ผมไปเปลี่ยนเอาไฟไซเรนมาใส่ อันนี้เป็นไซเรนฟ้าแดง จะเปิดให้ดู อันนี้เป็นขาวอยู่ มันเปลี่ยนได้ มันเปลี่ยนได้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นฟ้าแดง เดี๋ยวสงสัยอีกว่าทำไมถึงใส่เป็นฟ้าแดง หรือทำไมไม่เอาพวกเนี้ย อ่า ถ้าอยากรู้ติดตาม Facebook อลงกฎเกตจำนง ขึ้นตรงนี้ อ่า ขึ้นตรงนี้ โอเคครับ มีไฟฟ้าแดง แล้วเปลี่ยนเป็นขาวได้ ขาวกระพริบ ขาวสปอตไลท์ได้เหมือนกัน กระพริบได้หมดเลยเนี่ย เป็นอย่างนี้ ข้างล่างก็ธรรมดา สปอตไลท์ทั่วไป ขาเป็นงานสร้างครับ ก็คือมาทั้งชุดอะ แต่เอามาเปลี่ยนอันนี้เฉยๆ อ่ะ ต่อไปเป็นโช้ค โช้ค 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 เอาโช้คก่อน โช้คเป็นโช้คย่อของ MSX ตรงรุ่นนะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าช่วงนี้มันเอาของอะไรมา เขามากึงใส่ขายตรงรุ่น ที่มันมีมานะมี มีแกนมีโช้คมีขาปั๊ม จริงๆปั๊มอ่ะมันเป็นปั๊ม อะดรีลินสี่ pot แต่ไม่มีขาใส่กับ ไอโช้คตัวนี้ก็เลยไม่ได้ใส่ มันจะเป็นเหมือน ปั๊มสี่ pot ทั่วไปแหละ จานจานเป็นจานเดิมครับไม่มีอะไร ล้อล้อนี่ล้อไม่ธรรมดานะล้อต้องมาดูฝั่ง ดูดูดู <coughs> ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ ล้อเป็นล้อกลึงครับกลึงเงินกลึงออกมาเป็นสีเงินแต่ตอนนี้กี่ปีแล้วประมาณ ปีกว่าละมันก็เริ่มไม่ไหวละสี จุกลมจุกลมยังเปลี่ยนอ่ะ จุกลมเป็น เอ็น ซี วาย ธรรมดาธรรมดา ของทั่วไปท้องตลาด ที่ได้เปลี่ยนอ่ะที่มันเปลี่ยนเพราะว่า เวลากลึงอ่ะถ้าสังเกตนะ มันจะมี จุกเดิมมันจะยื่นออกมาอย่างนี้ แล้วตอนกลึงอ่ะมันกลึงไม่ได้เราก็เลยต้องตัดออกแล้วก็ซื้ออันใหม่มาใส่ อ่าโอเคครับต่อไปเอาอะไรดี วัดวัดวนวัดวนวัดวน วัดวนวัดวนกับวัดอุณหภูมิ วัดโวลต์นะครับเป็น ของอะไรไม่รู้ของตลาดอะแต่วัดอุณหภูมิเป็นของโคโซ ขาจับ ขาจับนี่นี่ขาจับตอนนี้ขาจับขาดแล้วมาดูข้างบนมาดูข้างบน ขาจับของมินิโปรดัก เห็นไหมอยู่ตรงนี้ เลเซอร์อยู่มินิโปรดัก อ่าอยู่ตรงนี้ อันนี้ขาธรรมดาครับจริงๆอ่ะซื้อมาสองข้างแต่ว่า ถ้าเอาของของมินิโปรดักอ่ะมามากลับอ่ะมันไม่เห็นโลโก้ก็เลยไม่ใส่แล้วก็ขายทิ้งไป จนต้องทำขาอีกข้างหนึ่งก็เป็นขาเหล็กธรรมดามันก็เลยไม่เหมือนกัน มีอะไรอีก มีมีอะไรอีกวะ
ปั๊มบนน่ะ
เออปั๊ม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 มาดูปั๊มมาดูปั๊ม ปั๊มเป็น อันนี้ปั๊มอดิอะดรีลินเบอร์สิบเก้า อาร์ ซี เอส จริงๆอ่ะทั้งชุดอ่ะมันคู่กันเลยคือมัน มันเป็นปั๊มอะดรีลินทั้งชุดทั้งหน้าทั้งหลังเลยแต่ ต้องเปลี่ยนเพราะว่าเป็นโช้คย่อ อ่ามีอะไรอีกอันนี้ก็ปลายแฮนด์ ที่จับโทรศัพท์ ที่จับโทรศัพท์ตอนตอนวิ่งแก๊ปหรือออกทริป ไม่มีอะไรนะข้างหน้าหมดยังอ๋อไฟ
หน้าหมดเลยหมดแล้วเหรอ
ไฟเลี้ยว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 ตุ่ม ไฟเลี้ยวตุ่มธรรมดาบ้านๆไม่มีอะไร อ่าหน้าน่าจะหมดแล้วนะหมดยังยางยางยังไม่หมดยางยางพิลารี่ลอสโซ่สกูตเตอร์ เบอร์ร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบเบอร์เดิมครับ ลายก็ประมาณนี้ หลายปีแล้วนะรถไม่ค่อยได้ขี่ แต่ยางจะหมดแล้วว่ะสปอนเซอร์เข้าหน่อยนะครับสปอนเซอร์ นะ มาเรามาดูเรื่องของ เฟรมดูภายดูเรือรอบ โดยรอบก่อน เฟรมมันเป็น โอ้เฟรมแม่งของเล่นเยอะว่ะ เฟรมมันเป็นเฟรมสีเดิมแต่อันเนี้ย อันนี้ของของเอ็มตัวแรก ตัวหูเทาอ่ะที่พูดถึงตอนแรกเลยอ่ะ เพราะจริงๆอ่ะมันจะเป็นสีเทาล้วน อินตัวปีสิบห้า
อ่า
เอามาดูเครื่องมั่ง เครื่อง เครื่องก็ไม่เดิมแล้ว มี โอ้จะไล่อะไรก่อนดี เยอะจริง อ่ะเรามาดู เรามาดูเครื่องครับ เครื่อง เครื่องเป็นสเต็ปเหรอ สเต็ปยังไม่บอก แต่มีของดี มีมีอะไรให้ดู เนี่ย เอาแค่นี้พอ แค่นี้พอ เดี๋ยวเขารู้เยอะ เครื่อง มีมี oil นะครับ มี oil cooler ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำมัน นี่นี่ถ้าไม่เห็นมาดูนี้ มันจะเป็นแผงอยู่ข้างหน้า อ่า จะเป็นแผง oil ถ้าใครตามหาอยู่ไปพิมพ์ใน Google ว่า oil เจาะแข้ง MSX เห็นเลย ของใครไม่บอกเพราะผมเขาไม่จ่ายผมผมไม่บอก อ่ะเรามาดูต่อไป oil แล้วใช่ไหม เอาอกก่อน อกอกไฟเบอร์ธรรมดาครับ งานไทยทั่วไปไม่มีอะไร อกสายย่อ แล้วก็น็อตน็อตโดยรวมก็น็อตเลสเกือบคันแล้วนะ ตอนแรกน็อตเลสทั้งคันแหละ แต่มาย่อแล้วน็อตมันคนละขนาดก็เลยไม่ได้ใส่ ฝายินดีนำเสนอมากเลย ฝาทาเกนะ ทาเกกาว่านะ ฝาตัวเนี้ยผมบอกเลยโคตรแพงแพงกว่า แพงกว่า องค์ประกอบหลายๆอย่างอะโง่ๆแค่นี้โคตรแพงเลย แพงที่อะไรไม่รู้ อ่ะ มีอะไรอีก มีนี่ ตัวตัวจับจับคลัตช์ไหม ผมไม่รู้เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ไม่กี่บาทหรอก ซื้อมาสีเงินสวยดี มีอะไรอีก อ่าน็อตน็อตก็โดยรวมก็มีน็อต โอ้เยอะอะตอนนั้นน็อตเยอะ ฝาจริงๆอ่ะ ฝามันเป็นฝาสีเลสนะ แต่ผมไม่ได้ใส่ เพราะว่ารื้อเครื่องไป อ่าเรามาดูเกียร์โยง เกียร์โยงซีด เกียร์โยงไม่ไหวแล้ว เกียร์โยงของโบชิ แต่ตอนเนี้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ เป็นปีแล้วอ่ะ สภาพแม่งใช้ทุกวัน ท่อ ท่อเป็นท่อลอดครับ ทรงมันจะแปลกๆหน่อย เพราะว่ามันลอดเครื่อง เห็นไหม มันจะลอดเก็บเครื่อง เพื่อ เพื่ออะไร เพื่อจะให้เวลาเราขี่ไปไหนอ่ะ มันไม่ขูดพื้น มันจะได้มีช่วงเยอะขึ้น มีอะไรอีก โช้ค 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 วาย เอส ครับ วาย เอส ตัวท็อปของตอนนู้น ตอนยังไม่มี G Series พอโช้คนานละ แล้วก็ตัวโหลด ตัวโหลดงานไทยครับ เหลืออะไรอีก แหลก แหลกหลัง แหลกหลัง แหลกหลังเอาไว้วิ่งแก๊ป ขึ้น insert insert รูปกระเป๋าแก๊ปหน่อย อ่า จะประมาณนี้ เอาไว้ใส่กระเป๋า ไฟท้ายมาดูไฟท้าย มาดูไฟท้าย ไฟท้าย ไฟท้ายเป็นไฟท้ายงานสร้างครับ ของ ของ อ่า พี่ พี่ อ่า ผมจำชื่อไม่ได้อะ ผมขึ้นเอาไว้ให้แกแล้วกัน คน คนทำกินด้วยกัน ผมขึ้นให้ อ่า คนนี้นะครับ ติดต่อได้ เขาไม่ได้จ่ายผมนะ แต่ผมยินดีที่จะโปรโมทให้เขา เพราะว่างานเขาดีมาก พูดแล้วต้องมาดู
เปิดเปิดไฟท้ายไหมเปิด
เปิดไฟท้ายนะ นี่ไฟท้าย เวลากรรมนะ อ่ามาดูไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวผมเปิดผ่าหมากเลยนะ จะได้จบจบ อ่า ประมาณนี้ อ่ารอรอ ไม่มีอะไรมากสำหรับไฟท้าย ข้อ ข้อดี ข้อดีนี่ อ่า ข้อดีมันเหรอ สวยอย่างเดียว กันน้ำด้วย เรามาดูข้างหลัง พูดถึงอาร์มก่อน อาร์มเนี่ยตั้งแต่ย่อแรกๆเลย ถ้าใครติดตามผมจะรู้ ย่อมานานละ ซีดหมดละ สีเริ่มไม่ไหวละ อาร์มเป็นอาร์มยืดแปดนิ้วสองอันต่อกันครับ ไม่ใช่อาร์มยืด ต้องบอกก่อน ไม่ใช่อาร์มยืด เป็นอาร์มต่อ อาร์มเดิมสองอันมาต่อกัน มันจะยาวกว่าเดิมสำหรับยืดเยอะกว่าเดิม น็อต น็อตนะคม แต่หายไปแล้ว เพราะขับทุกวัน มี เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า
สปูนไหม
เออ spool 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 ยกรถ
หางปลา
อ่าหางปลายก stand
อ่าอ่าที่เป็นสปูนอะ
ให้ insert รูปอีก เวลาตั้งมันจะตั้งง่ายๆ
ปั๊มหลังอ่ะ
insert ดิ
เขาก็มาอีกหลายๆรอบ
ภาพที่สองนะ ก่อนหน้านี้ประมาณ
สามแล้วสามแล้วเอ้ย
สามแล้วเหรอ ก่อนหน้านี้ประมาณสี่ห้ารอบละ มาดูปั๊มกันต่อ ปั๊มเป็นอะดรีลินนะครับ อะดรีลิน ทรงมันเป็นแบบทรงด้วงอ่ะ ขาเป็นงานสร้างงานไทยเหมือนกัน ปั๊มเนี่ย มันเป็นปั๊มของอะดรีลินนะ ไม่ใช่ปั๊มก๊อปนะ ปั๊มแท้ ผมบอกไว้ก่อน เกริ่นไว้ก่อนว่าเป็นปั๊มแท้ จาน จานเป็นจานของคันนั้น insert ไปไหน จานหน้าของคันนั้น เอามาใส่จานหลังของคันนี้ เพราะว่าขาน่ะมันกว้างขึ้นแล้วมันใหญ่ขึ้น มันเป็นจานสองร้อยยี่สิบมิล ไม่ใช่ร้อยแปดสิบนะ เดิมๆมันเป็นร้อยแปดสิบ นี่เป็นสองยี่ อ่า มีอะไรอีก มี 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 ตัด insert กัน ตัด insert กัน นะครับ เรามาต่อกันเมื่อกี้ มีอะไรมากวนใจนิดนึง เรามาดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมีสเตอร์ไม่ต้องบอกหรอกเนาะ เพราะว่าเครื่องทำมามันก็จะเล็กๆหน่อย มี อ่า อะไรวะ ขาตั้ง ขาตั้งหนีบอาร์ม กับไอ้นี่ ขาตั้งอีกรอบหนึ่ง มันไม่ได้มาด้วยกันนะ มันมาไอ้นี่ก่อน แล้วก็ไอ้นี่อีกรอบหนึ่ง สปริงก็อีก อีกรอบหนึ่ง คือแบบ มาทีละอย่าง ทำไมถึงได้ย้าย ที่ได้ย้ายนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลย มัน อ่า เขาเรียกอะไร มันติด โครงอ่ะ มันติด เพราะมันเตี้ย มันเตี้ยมาก เนี่ย ถ้าสังเกตเห็น นี่มาดู ตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้ อันนี้คือตัดไปแล้วนะครับ เดิมๆมามันจะมียื่นๆแบบนี้ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ อ่า ประมาณนั้น เกียร์โยงอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีอะไรครับ ปกติ อ่า จะหมดแล้วอ่ะ ฝาพวกครอบ มูเล่ มาร์ค แล้วก็น็อต อัลลออฟ นี่นี่เออ อันเนี้ย เดิมมันเป็นสีแดงนะดูนี่ตำหนิมาละ เดิมมันเป็นสีแดง เอาไปทำสีดำมา แค่ทำสีอันนี้กับอก แค่นั้น คือมาตอนแรกมันเป็นงานดิบ ไอเนี่ยเป็นงานดิบ ไอนี่เป็นสีแดง เพราะรถเดิมมันเป็นสีดำนี้ แล้วก็เป็นรูแดง ก็เลยไปทำสี หมดยังวะ หมดแล้ว มีแต่ขี้ตม อินเสิร์ตขี้ตมหน่อย อ่ะ มีแค่นั้นเลยครับ ไม่ได้ล้าง เพราะรถใช้งานทุกวัน รถวิ่งแก๊ปทุกวัน ถ้ายังไงแล้ว กดไลค์ กดแชร์ Subscribe คลิปนี้ด้วย ไว้เจอคลิป คลิปหน้าน่าจะเป็นเจ้าคันนู้น น่าจะเป็นเจ้าขาว ทรงสวยคันนั้น ยังไงติดตามด้วยนะครับ Subscribe ผมเยอะๆ สำหรับคนที่มาจาก TikTok ขอบคุณมากๆครับ ที่ติดตามผม คนติดตามตั้งแปดหมื่น แปดหมื่นกว่า เข้ามา YouTube หน่อย มา Subscribe กันนะ มาดูอยู่นี่แล้ว อ่ะ เจอกัน